สวัสดีครับวันนี้สิบหน่วยล่างระยะสั้น เข้าต่อกัน3งวดติดนะครับวันนี้พาท่านมาชมการคำนวณนะครับ ครั้งที่1ใช้รางวัลที่1ครับมี912307มีเลขท้าย2ตัว97เลขท้าย3ตัวครั้ง1 605ครั้งที่2ก็มี248ครั้งที่3 282ครั้งที่3 651ดูการคำนวณนะครับ ใช้หลักแสนนะครับสูตรที่1นะครับใช้หลักแสนบวก10บนบวก หน่วยบน บวกด้วย10ล่างบวกด้วยหลัก10ครั้งที่3บวกด้วยหลัก10ครั้งที่4ก็จะได้907 985รวมกันได้38 38ใช้8ตัวเดียวเดินหน้า1ก็ได้8กับ9นะชุดที่1ได้แล้วชุดที่2มาดูครับชุดที่2ใช้หลักหมื่นคือ1แล้วก็ใช้หลักหน่วยบน2ครั้งคือ7 7แล้วก็ใช้หลัก10ล่างใช้หลักหน่วยล่างบวกด้วย หลักร้อยครั้งที่2ก็จะได้1 7 7 9 7 2รวมกันได้33 33ใช้3ตัวเดียว ใช้3แล้วก็บวกไป2บวกด้วย2ครับก็ได้3กับ5จัดคู่ก็ได้8 3 8 3 8 5 9 3แล้วก็9 5ก็ได้นี่ครับผลที่ออกคือ3 9อันนี้สูตรไม่ได้ปักหลักนะครับออก ได้93ออก39ครั้งที่1ครั้งที่2ใช้สูตรเดิมครับเหมือนเดิมนะ สูตรที่1ใช้หลักแสนบวกด้วยหลัก10บนบวกด้วยหลักหน่วยบนบวกด้วยหลัก10ล่างบวกด้วยหลัก10ครั้งที่3บวกด้วยหลัก10ครั้งที่4ก็จะเป็น403 351บวกรวมกันแล้วได้16 16เดิน1ก็เป็น6กับ7ได้แล้วชุดที่1ชุดที่2ใช้หลักหมื่นคือ2บวกด้วยหลักหน่วยบน2ครั้งคือ3กับ3บวกด้วยหลัก10ล่างบวกด้วยหลักหน่วยล่าง ตามด้วยบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่2คือ3ก็จะได้2 3 3 3 9 3บวกรวมกันได้23 23ใช้3ตัวเดียวคือหลักหน่วยบวกด้วย2ก็จะได้3กับ5จับคู่ก็จะได้6 3 6 5 7 3 7 5ก็จะเป็น6 3 6 5 7 3 7 5ผลที่ออกคือ7 3ถูกชุดนี้ครับ งวดที่3งวดที่3สูตรที่1ใช้หลักแสนคือ8บวกด้วยหลัก10บนคือ3บวกด้วยหลักหน่วยบนคือ8บวกด้วยหลัก10ล่างคือ7บวกด้วยหลัก10ครั้งที่3คือ5บวกด้วยหลัก10ครั้งที่4คือ0ก็จะได้8 3 8 7 5 0เท่ากับรวมกันแล้วได้31 31คือใช้1ตัวเดียวหลักหน่วยเดินหน้า1คือ2ก็ได้1กับ2สูตรที่2ใช้หลักหมื่นคือ3บวกด้วยหลักหน่วยบน2ครั้งคือ8 8บวกด้วยหลัก10ล่างบวกด้วยหลักหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่2คือ8ก็จะได้3 8 8 7 3 8รวมกันแล้วได้37 37ใช้หลักหน่วยตัวเดียวคือ7บวกไป2ก็คือ9จับคู่ก็จะได้1 7 1 9 2 7กับ2 9ก็คือ1 7 1 9 2 7 2 9ผลออกงวดที่แล้วคือ19ถูกชุดนี้ครับ มาดูงวดนี้กันงวดนี้งวดที่4นะครับงวดที่4รางวัลที่1คือ890422เลขท้าย2ตัวคือ19เลขท้าย3ตัว1036ครั้งที่2 902ครั้งที่3ได้396ครั้งที่4 256สูตรที่1ใช้หลักแสนคือ8บวกด้วยหลัก10บนคือ2บวกด้วยหลักหน่วยบนคือ2บวกด้วยหลัก10ล่างคือ1บวกด้วยหลัก10ครั้งที่3คือ9บวกด้วยหลัก10ครั้งที่4คือ5ก็จะได้8 2 2 1 9 5รวมกันได้27 27ใช้7ตัวเดียวคือ7เดินหน้า1คือได้8ได้7กับ8สูตรที่2ใช้หลักหมื่นคือ9บวกด้วยหลักหน่วย2ครั้งคือ2 2บวกด้วยหลัก10ล่างคือ1บวกด้วยหลักหน่วยล่างคือ9บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่2คือ9ก็จะได้9 2 2 1 9 9รวมกันได้32 32ก็ใช้หลักหน่วยตัวเดียวคือ2บวกด้วย2อีกทีหนึ่งก็จะได้2กับ4จัดคู่ก็จะเป็น7 2 7 4 8 2 8 4ทีนี้ท่านต้องกลับด้วยนะเป็นไม่ได้ปักหลักนะครับได้4ชุดคือ7 2 7 4 8 2 8 4งวดประจำวันที่1เมษายนงวดที่จะถึงนี้ครับล่างมี7 2 7 4 8 2 8 4แล้วท่านอย่าลืมกลับด้วยนะครับ7 2 2 7 7 4 4 7 8 2 2 8 8 4 4 8เพราะว่าคำนวณมาต้องใช้เลขปักหลักนะเป็นไม่ได้ปักหลักท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปงวดต่อไปขอ FC ทุกท่านโชคดีขอบคุณที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ